แม่ เฮ้ย
อะไร
นั่งกันพร้อมเลย
อะไร
กินเปล่า
กินอะไร
อะไรอ่ะ
ไข่ตุ๋นผัดกะเพราหมูสับ
กินสิ
กินเปล่า
กิ น
กินไหม
กิ
แดกไหม
น แดกแด
แดกเปล่า
ก
จัดไปครับผมไข่ตุ๋นผัดกะเพราหมูสับ
สับ
ตุ๋นไข่ ซอส พริกไทย เติมน้ำ เตรียมหม้อนึ่ง ระหว่างรอไข่ตุ๋นตำพริกตำกระเทียม มาครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ทุกคนสงสัยดิได้ไข่ตุ๋นแล้วทำไง ผัดกะเพราต่อ น้ำมัน พริกกระเทียม หมูสับ น้ำล้างครก น้ำปลาเพื่อความหอม หอยนางรม ซีอิ๊วดำ ผงนัว ตัดน้ำตาลหน่อย ผัดกะเพราจะไม่ใส่กะเพราได้ยังไงกะเพรา ไข่ตุ๋น ว้าว มาต่อไป กะเพราราดเลยครับผม เรียบร้อยกะเพราไข่ตุ๋น <laughs> มา เรียบร้อย กะเพราไข่ตุ๋น
อือหือ
โอ้โหดึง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 เลยแหวกไข่ตุ๋นกินด้วย เด็ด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  มาดูนี่นี่ดูใกล้ๆโอ้โหไข่ตุ๋นเด้งดึงเด้งดึง เคยกินแต่กะเพราไข่ดาวจ้ะ
อืม
นี่กะเพราไข่ตุ๋น
อื้อหือสรรหาทำเนาะ
จัดเลย
รอไข่ก่อนเลย
รอไข่ก่อนเลย เป็นไง โอ้โหร้อน อร่อยไหม เด็ดจ้ะ
นิ่มนิ่มดีจัง
เนื้อกะเพราเป็นไง
อร่อยเข้ากัน
มาเลยยกให้เลย
อืม
เรียบร้อย